เป็นกุศลแรง ปัตติทานใหม่อุทิศให้ญาติ ได้สำเร็จได้ ปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จจากการอนุโมทนา แล้วก็ธรรมสวนาใหม่บุญสำเร็จจากการฟังธรรมเนี่ยก็ได้ฟังธรรม บวชมาแล้วเราจะได้มีโอกาสฟังธรรมะศึกษาธรรมะ แล้วก็เทศนาใหม่บุญจากการแสดงธรรม เมื่อได้บวชก็ได้มีโอกาสแสดงธรรม แล้วก็ทิฏฐุชุตกรรมะบุญสำเร็จจากการทำความเห็นให้ตรง เราจะได้ความเห็นได้ตรงได้ถูกต้องยิ่งขึ้นเนี่ยเนี่ยประโยชน์อานิสงส์ ถ้าว่าโดย บารมี เพราะบุคคลที่จะประสบความสำเร็จบรรลุ มรรคผลนิพพานดับทุกข์เนี่ยต้องมีบารมีต้องเต็ม ถ้าบารมีไม่เต็มก็บรรลุธรรมไม่ได้ ฉะนั้นการบวชเนี่ยถือว่ามาสั่งสมบารมีได้มาก นะตั้งแต่ ทานทานบารมี ศีลบารมีนะ เนกขัมมะบารมีได้โดยตรงเลยการบวชเนี่ยสละจากบ้านเรือน ครอบครัว สละออกมาบวช แล้วก็ยังต้องได้ ขันติบารมีความอดทน เนี่ยเคยอยู่สุขสบาย ทำอะไรตามใจชอบมาอยู่เป็นพระต้องมาอดทนมันก็เป็นบารมีขึ้น วิริยะบารมีต้องอาศัยความภาคเพียร ปัญญาบารมีมาได้สั่งสมความรู้ความเข้าใจในธรรม เมตตาบารมีได้แผ่ความรักความปรารถนาดี สัจจะบารมีมีความจริงเมื่อเรา บอกกับพ่อแม่ว่าจะบวชเราก็ บวชตามที่พูดไว้เนี่ย แล้วเราตั้งใจว่าเราจะบวชให้พ่อแม่สามเดือนตลอดสามเดือนเราก็จะอยู่ให้ได้ เรียกว่ามีอธิฐานบารมีมีสัจจะพอเราทำได้ตามที่เราตั้งใจมันจะเป็นสัจจะบารมีอธิษฐานอะไรประสบความสำเร็จ มีอุเบกขาบารมีรู้จักมาฝึกจิตใจให้วางให้เฉยเป็น นะเนี่ยการบวชมันมีอานิสงส์
แก่นแท้ของความว่างเปล่า ร่มเงาของความเป็นจริง ที่ใครต้องการจะฟัง ไม่มีข้อความให้อ่านไม่มีนิยามให้ค้นเจอ ไม่มีภาษาใดสื่อกัน แตกต่างไปตามผู้คน แยบยลไปตามวิธี ต่างคนล้วนมีอาจารย์ บอกผ่านเหตุการณ์สอนใจ สืบผ่านยาวนานมากมาย มั่นคงอยู่ในวิธีทาง ใช้วิธีจากใจ ถ่ายทอดลงไปยังจิต ให้เธอได้คิด ให้เธอได้ตรึกตรองด้วยดวงใจสู่ใจ เสมือนเป็นตราแห่งจิต คำเช้าให้เธอเฝ้าคิดอยู่ บอกให้รู้วิธีแห่งเรา แก่นแท้ของความว่างเปล่า ร่มเงาของความเป็นจริง ที่ใครต้องการจะฟัง ไม่มีข้อความให้อ่านไม่มีนิยามให้ค้นเจอ ไม่มีภาษาใดสื่อกัน แตกต่างไปตามผู้คน แยบยลไปตามวิธี ต่างคนล้วนมีอาจารย์ บอกผ่านเหตุการณ์สอนใจ สืบผ่านยาวนานมากมาย มั่นคงอยู่ในวิธีทาง ใช้วิธีจากใจ ถ่ายทอดลงไปยังจิต ให้เธอได้คิด ให้เธอได้ตรึกตรองด้วยดวงใจสู่ใจ เสมือนเป็นตราแห่งจิต คำเช้าให้เธอเฝ้าคิดอยู่ บอกให้รู้วิธีแห่งเรา ใช้วิธีจากใจ ถ่ายทอดลงไปยังจิต ให้เธอได้คิด ให้เธอได้ตรึกตรองด้วยดวงใจสู่ใจ เสมือนเป็นตราแห่งจิต คำเช้าให้เธอเฝ้าคิดอยู่ บอกให้รู้วิธีแห่งเรา เพื่อให้เรียนรู้วิธีแห่งเซน